สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนง่ายๆพี่น้องครับนี่ครับ ทอดตั๊กแตนนะครับ กับเจียวตำเจียวครับ แกงหน่อไม้ครับนี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูครับพี่น้อง ครบสูตรแล้วเนาะบ่ต้องมีผักก็แซ่บแล้วพี่น้องนี่ข้าวเหนียวคือเก่าครับ นะมามาพี่น้องมาแซ่บๆตำเจียว กับข้าวเหนียวก็สุดยอดล่ะข้าวบ่ได้อุ่นครับแต่ว่าก็พอดีแกงแกงร้อนอยู่นะครับก็พอดีเข้ากันเนาะครับเนาะนะ แซ่บพี่น้อง ตำแจ่วกันจั่งสิลื่นคอดี เบ เบ ฮะแกงกรอบ อืม อืม อืมอืมอืมหยุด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 อืมอืม หยุดหยุดหยุด ไม่กวน ตามสีหน่อยมากวนครับเครื่องกินข้าว อ่ะ อืมจำแก้วก็ลื่นคอ อืม เตรียมกรอบครับ อืมเนาะ อืม อืม กดงาม อืม อืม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  อืม อืม อืม